คุณผู้ชมครับวันนี้ผมชวนมาคุยเรื่องการเมืองกันสักหน่อยนะเรื่องการเมือง ปีกรองการเลือกตั้งนี่ดังขึ้นอันนี้เป็นเรื่องหลักนะครับเพียงแต่ว่า จะเลือกตั้งกัน เมื่อไหร่เนี่ยยังไม่มีใครตอบได้อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นคนตัดสินใจจะอยู่จนครบเทอมแล้วค่อยเลือกหรือว่าใกล้ๆแล้วก็เลือกแต่ว่าแน่นอนครับการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและกลุ่มผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันตอบเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าเริ่มสร้างคะแนนความนิยมละก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งนะครับมันอาจจะเร็วๆนี้หรือไม่เร็วๆนี้ท้ายสุดมันก็ไม่เกินนี้แหละครับปีกว่าๆซึ่งพรรคการเมืองอื่นๆก็อ่านเกมออกนะครับ ก็ลงพื้นที่นะก็ลงพื้นที่ประกาศตัวเดี๋ยววันที่ 28 เพื่อไทยก็จะไปประกาศตัวที่อีสานหลังจากก้าวไกลประกาศตัวไปแล้วเรื่องของการแข่งขันเนี่ยนะครับ เราค่อยว่ากันในโอกาสถัดไปนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นการเลือกตั้งแบบบัตร2ใบนะครับก็แสดงให้เห็นว่าการเมืองในวนลูปนะฮะกลับไปเป็นแบบเดิมซึ่งก็เป็นการตอกย้ำว่าการที่พลเอกประยุทธ์เคยโม้เอาไว้นะครับต้องใช้คำนี้นะครับโม้เอาไว้ว่าจะปฏิรูปการเมืองนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนสักอย่าง อยู่มาตั้ง 7-8 ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนสักอย่างตอนตัวเองเข้ามาไปจ้างคนมาเขียนรัฐธรรมนูญคุณบวรศักดิ์บ้างคุณมีชัยบ้างนะครับเขียนออกมาบอกปฏิรูปการเมืองได้บัตรใบเดียวนะครับใช้ไปใช้มาก็จะมาเปลี่ยนกลับไปใช้บัตร2ใบเห็นไหมครับมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันมีแต่ราคาโม้ราคาคุยที่จะปฏิรูปการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประชาชนคนไทยก็อยู่กับการเมืองน้ำเน่าแบบเนี้ยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ นะก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารประเทศไทยน่าสงสารคนไทยที่ต้องอยู่ในวงจรการเมืองในลักษณะเดิมไม่มีพัฒนาการไปสู่สิ่งที่ดีสวยงามมีคุณภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือประเด็นแรกก่อนเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องอยู่กับมันให้ได้พูดแล้วก็เศร้าใจ พอกลับมาเป็น2ใบก็มีการวิเคราะห์กันว่า พรรคจะเป็นการต่อสู้กันเดิมพันกันระหว่าง ทักษิณกับประยุทธ์ ทักษิณก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าเป็นคน control จัดการพรรคเพื่อไทย นะชัดเจนครับตอนนี้ก็ปรากฏชื่อของลูกๆหลานๆคนใกล้ตัวที่เตรียมจะส่งมาเป็นแคนดิเดต ส่วนอีกฝั่งหนึ่งพลเอกประยุทธ์พรรคพลังประชารัฐก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะอยู่ต่อ นะพลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่กันเป็น10 กว่าปีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกฝ่ายมองแล้วพรรคการเมืองต่างๆก็เริ่มที่จะทำโพล คือมันต้องละเอียดมันต้องมีความเป็นมืออาชีพนะคุณผู้ชมครับเขาก็ต้องทำโพลการทำโพลคือการทำงานแบบวิทยาศาสตร์ไม่คิดเองเออเอง นึกออกไหมครับการทำโพลมันก็สะท้อนความรู้สึกของประชาชนในช่วงเวลานั้นได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวจากพลังประชารัฐว่าผู้กองธรรมนัสแอบไปทำโพลนะครับจนสร้างความบาดหมางให้เกิดขึ้นในกลุ่มสส ภาคใต้ทุกพรรคก็ทำคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่ามันจะหลุดออกมาเป็นข่าวเพราะความตั้งใจเพราะต้องการที่จะโยนหินถามทางอะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปแต่วันนี้ที่ผมมาเจอคุณผู้ชมเนี่ยนะขออนุญาตไปพูดถึงก้าวไกลกันสักหน่อยนะ ก้าวไกลรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราถามความคิดเห็นคุณผู้ชมด้วยนะก้าวไกลรอบนี้เนี่ยคนมองออกเป็นสองแบบนะแบบแรกเนี่ยมองว่าดับ เพราะว่าครั้งที่แล้วอนาคตใหม่ได้อานิสงส์มาจากบัตรเลือกตั้งใบเดียว นะ คะแนนทุกคะแนนไม่ตกน้ำสักอันนะครับเก็บมารวมเป็นสสหนึ่งคน ทุกคะแนนได้ทำให้คนเป็นสสหมดนะครับนั่นคือ สูตรเลือกตั้งใบเดียวแต่ว่าเลือกตั้งสองใบเนี่ยนะคุณต้องชนะสสเขตให้ได้นะกว่าที่คุณจะได้สสนะและถ้าคุณชนะสสเขตได้เนี่ยนะคุณก็มีโอกาสได้ปาร์ตี้ลิสต์อีกเพราะว่าคนหนึ่งมันกาสองครั้ง เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก้าวไกลคนก็มองว่าดับแน่นอนคุณรับอานิสงส์มาแต่ถ้าดูจากกระแส หรือว่าความที่ประชาชนชาวบ้านเริ่มรู้จักก้าวไกล ก็รู้สึกว่ามีคนที่อยากลองใหม่ๆมีคนที่อยากเปลี่ยน ไม่อยากจมปลักกับการเมืองแบบเดิมๆโดยที่ไม่ต้องคิดมากว่าจะเป็นฝ่ายเผด็จการหรือฝ่ายประชาธิปไตย แต่ว่าอยากเปลี่ยนละ นะก็จะเป็นเรื่องของ ความคิดใหม่ๆมันก็มีกระแสนี้ออกมาเหมือนกัน ล่าสุดพรรคก้าวไกลเขาเปิดเผยโพลของเขานะ ซึ่งแน่นอนแหละครับเวลาเขาจะเปิดเผยโพลให้สื่อรู้เนี่ยมันก็ต้องเป็นโพลที่แบบว่า มันเป็นบวกกับเขานะ เขาบอกว่าเขาไปสำรวจโพลนะซึ่งเขาก็ทำมาโดยตลอดแต่รอบนี้เขารู้สึกว่า คนที่มีอายุตั้งแต่30ปีขึ้นไปนะ30ปีขึ้นไปกับคนที่มีอายุ45ปีเนี่ย40ถึง40เขาแบ่งออกไปประมาณ30ขึ้น40ถึง45อะไรแบบนี้นะ ให้ความนิยมกับพรรคเขามากขึ้น ให้ความนิยมกับพรรคมากขึ้น และให้ความนิยมกับหัวหน้าพรรคก็คือคุณพิธาเนี่ยมากกว่าพรรคซะด้วยซ้ำไป ก็แน่นอนคุณพิธา popular ในแง่ของตัวบุคคลด้วยนะในแง่ของตัวบุคคล นะแม้ว่าจะมีคนพยายามจะไปขุดเอาเรื่องราวในอดีตครอบครัว มาเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่อีกด้านหนึ่งคนก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการทำงานและก็เป็นเรื่องที่ผ่านพ้นไปแล้ว พรรคก้าวไกลบอกว่าคุณพิธามีคะแนนสูงกว่าพรรค นะมีคะแนนสูงกว่าพรรคได้รับความนิยมของจากคนอายุ30ขึ้นไปเนี่ยมากขึ้นจากเดิมเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่18ปีจนถึง20กว่าปีก็คือคนหนุ่มสาวคนวัยรุ่นนะ18ปีไปถึง20หรือไม่เกิน30ปีนี่จะเป็นฐานอันดับหนึ่งเลยแต่รอบนี้พรรคก้าวไกลบอกว่าเอ้ยเขาได้รับความนิยมจากคนที่มีอายุแต่30ปี40ปี45ปีนี่มากยิ่งขึ้นผมก็เลยเอามาถามคุณผู้ชมนี่ไงว่า คุณผู้ชมอายุเท่าไหร่ครับ คุณผู้ชมอายุเท่าไหร่ครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรต่อโพลนี้อย่างไร นะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะน่าสนใจ มันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดอีกรูปแบบหนึ่งของคนไทยนะ คือแน่นอนรอบนี้ ศึกช้างชนช้างเนี่ยก็คือ ทักษิณกับประยุทธ์อยู่แล้วนะผ่านการต่อสู้ของเพื่อไทยกับ พลังประชารัฐ แต่นาทีนี้ถ้าเราจะพูดถึง อีกพรรคหนึ่ง ที่มันจะมีโอกาสเป็นม้ามืดหรือเปล่าอย่างก้าวไกล ถูกไหมหรือก็ไม่ได้ไปด้อยค่าพรรคการเมืองอื่นๆเขาก็ทำงานกันหนัก หรือประชาธิปัตย์เนี้ยเหรอ ซึ่งตอนนี้ยังมีข่าวเรื่องทะเลาะกันอยู่ นะว่าใครจะได้ลงสสไม่ได้ลงสสหรือจะเป็นเสรีรวมไทย หรือจะเป็น ภูมิใจไทย เห็นไหม คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศึกช้างชนช้างเนี่ยแน่นอนก็อย่างที่ผมบอกไปแต่เรากำลังจะพูดถึงม้ามืดคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็น ต่อเรื่องนี้อย่างไรแต่เอาเถอะครับการเมืองโดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ที่การรับรู้ข่าวสารเนี่ยรวดเร็วฉับไวมาก การรับรู้ข่าวสารรวดเร็วฉับไวมากมีสื่อหลายประเภทโดยเฉพาะสื่อมือถือ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ต้องรอให้ถึงวันใกล้ๆวันเลือกตั้งก่อนที่จะมาประเมินอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนว่าจะไปทางไหนมันจะชัดเจนมากเพราะว่าทุกคนมีสื่อในมือเพราะทุกคนมีสื่อในมือเขาก็ จะประกาศ ความคิดความต้องการของเขาเราก็จะได้เห็นคอมเมนต์เราก็จะได้เห็นการกดไลค์ ต่อให้คุณจะจ้าง I.O. เท่าไหร่นะครับมันก็สู้พลังของ ประชาชนนะ ของประชาชนไม่ได้หรอกครับ วันนั้นเนี่ยช่วงใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยเทไปในทิศทางไหนอย่างไรก็จะมารอติดตามกันวันนี้ผมเอาข่าวการเมืองมาอัปเดตมาเล่าสู่ให้กับคุณผู้ชมได้ รับฟังนะครับช่วงท้ายของรายการนะครับหากสนใจจะสนับสนุนสินค้าชุมชนสนับสนุนยุคลแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว เด็กต่างจังหวัด รถข่าวปันสุขโครงการดีๆของเราเนี่ยนะครับก็ ไส้อั่วยุคลครับชุดละ220 บาทไส้อั่วยุคลชุดละ220 บาทน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมนะครับมี2แบบก็คือแบบ เผ็ดกับไม่เผ็ดมี2แบบมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดอร่อยแน่นอนครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับผมเป็นเด็กเหนือกินไส้อั่วมาทั้งชีวิตรู้ดีครับว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อยและเราทำแบบ pre-order เพื่อให้ได้ของดีของสดของใหม่ มาขายให้กับคุณผู้ชมเท่านั้น ถ้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับในคอมเมนต์แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์เอาเป๊ะเนี่ยนะคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างอ่ะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งในลิงก์ไลน์ดีกว่านะครับมันจะชัวร์ที่สุดนะกดเข้าไปสั่งในลิงก์ไลน์มันจะชัวร์ที่สุดเพราะข้อมูลมันจะได้รับการบันทึกเอาไว้หรือไม่ก็เข้ามาใน inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามข่าวแล้วก็อุดหนุนสินค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ